สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับนี่ฮะ เจออีกแล้วครับฟูบาซ่า เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะสำหรับบาซ่าครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย นะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมว่าน่าจะสาเหตุนี้นะ แบบดูบอลมาบาซ่าเพิ่งถล่มเอลเช่ไปอย่างเงี้ย หรือว่าไม่ใช่เอลเช่วะน่าจะเอลเช่นะผมดูอยู่นะครับแล้วก็มาเล่นเนี่ยแสดงว่ามีความสุขแล้ว ขนา ดผมยังเล่นเลยนะ
Comes the week's most eagerly awaited contest,
เล่นแมนซีเมื่อวานผมดูแมน
a sporting event which has magnificent scenery as its backdrop.
ซีนะครับ มาค ลิปนี้ขอสัก
It is tribal
สี่สิบห้าไลค์แล้วกันนะครับผม
and it has aroused the most primal of instincts in so many of us,
มาฮะ เจอ ฟูบาซ่า ครับเป็นเกียรตินะ
and we are glad to have you alongside us for it.
น่าจะแบบ กำลัง อินอยู่เลยนะฮะ แต่ผมก็ยังทีมหลักเหมือนเดิมครับ
One glance and you know where we are.
โอ้โหแต่
It is one of the most recognizable arenas for the beautiful game in the world,
ไม่ใช่ บาซ่า ยกชุดนะที่ แบบปัจจุบันนะครับมีพวกเมสซี่ด้วยนะ
and boy, does it add to the occasion.
ผมเห็นอยู่ โอเคเพื่อน
The action has already started.
ใจเย็นครับ ผมว่าคนที่เล่น
Well timed, excellent interception.
ฟูลทีมเนี่ยกำลังมีความสุขนะก็คือแบบดูบอลปุ๊บ จบปั๊บเลยมาเล่นนะครับถ้าทีมชนะนะผม ว่านะ
Jordi Alba.
ถ้าทีมแพ้ก็อาจจะเซ็งๆหน่อย มาแล้วราฟินยาด้วยฮะ
Passes coming off in quick succession here.
ยกมา
Lewandowski.
โอ้โห เฮ้ยไม่ออกว่ะ ผมก็กำลังไล่ล่านะหาดีหนึ่งอยู่นะครับ
Lovely feet.
ซีซั่นนี้นี่คือหายากจัดครับ
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
จะปิดอยู่แล้วนะยังไม่ได้เลยครับดีหนึ่งนี่คือตึงตึงเปรี้ย
Rafinha. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
สวยครับ เฮ้ยโอ้โหคอ ดี้
He's got away. Real chance!
โอเค ไปครับหนึ่งเซฟก่อน
And the keeper passes the test.
เอาเรื่องครับ
Well, you can't ask for much more than that.
เลวานตัว ล่าสุดด้วยนะเนี่ย
A difficult moment he simply had to deal with.
save the week นะครับ อาจจะมีสิทธิ์มาอีกนะเพราะว่ายิงเอลเช่ด้วยนะ เมสซี่ครับ โอเค ใจเย็นนะครับใคร ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อ
Wolverhampton can start a counter here.
ขอบคุณมากครับ
Oh, that's a key interception.
อาราโฮ เดี๋ยวครับ ได้อยู่ กระตุกนิด นึง
And that's the end of that. It all started well enough.
โอเค
And it's Fernando Torres. And Torres!
โอ้ยเชิงคาน
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
นี่เกือบ มาครับเจอฟูบาซ่าเล่นมันเลยนะ
Fernando Torres deserves a lot of credit for his willingness to make those runs.
มาครับ ขอแบบ มันหมานมันๆครับ
The passers will always have an option with him.
เตเก้น เมื่อวานผมเล่นแมนซีไปอ่ะ stream ไปอ่ะโอ้โห โดนตบว่ะ <laughs> เล่นแมนซีดูแมน
Koundé
ซีจบโดนตบเฉยนะครับจัดแมนซีลงมา
moved forward and quickly so.
stream
Koundé.
โอเค
Now it's Rafinha.
นิ่งด้วยครับไม่เข้ามาด้านข้างฮะ
Pedri.
เบดี้ครับนิ่งกับกาบี้
Still goalless at the moment.
โอ้โหนิ่งต่อบอลสั้นเหรอ ใจเย็นจัดครับคนนี้
Fernando Torres. Oh, good read.
อืมไม่ได้ ย้ำก็ยังไม่โดนว่ะ ไปขวานั่นนะฮะเมสซี่
Long ball out to the right.
กาบี้ครับ โอ้ผิวดีว่ะ ยก สวย
That is a brilliant interception.
ใจเย็นเพื่อน
Vieira.
อื้อ หือจ่ายไม่ดีแล้วผมวันนี้
Well seen. Saw that coming.
โดนดักตรงกลางนี้
And here's Messi.
บ่อยจัด
This is actually quite a courageous move, and I'll add ambitious.
โอเดสเห รอเดสยังอยู่ ในทีมของเขา โ อ้โหโดนหนึ่งศูนย์เลย
Heads it! Goal!
เขายังใช้เดสอยู่นะ
Barcelona!
ที่ว่าจะใช้พวกเบลินอะไรเงี้ยกำลัง
Barcelona are in front!
ฮิตฮอตเลย
Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave.
นะครับผม หรือไม่ก็ กุน เด้เมื่อคืนกุนเด้เล่นแม็กขวานะครับ
Barcelona break the deadlock.
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
โอเค สวย โอ้โหฉลับ
Torres!
ออเรสครับ
And he's really put himself on the line here.
กุนเด้ แล้วน่าจะยืนหลังนะกุนเด้เขา มาครับบาซ่ามันมานเหรอ แต่ผมชอบมากเลยนะเวลาเจอ full team นะ โอ เคมาครับหนึ่งหนึ่ง
Towering header! It's in!
เซตพีครับเตะมุม
And the lead lasts no time at all!
มากลับเข้า สู่เกมครับ หนึ่งเท่าฮะ
Well, that's so refreshing. They went a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has been emphatic.
ตีโกบุสเกตครับ แต่เมื่อคืนไม่ได้ลงนะบุสเกตนะครับโดนพักสำรองไปครับ
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
พวกบุ สเกตปีเก้ อะไรเงี้ยนะครับดูอยู่
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
ไปครับโรสั้น มาขอเล่นเนมาหน่อยเหอะ
But that was beautifully met, it really was.
There will be one minute added time.
สวย
That has certainly made things interesting.
อื้อติด
Well, there's resilience for you, Peter.
โอ้ล้ำหน้าด้วย ครับผมตอเรสมงคืนมา
As a side, they never lost focus despite the setback,
จังหวะเฟกเบกนะถ้าได้นะ
and this is thoroughly merited for me. Now they can
มีลุ้นเลยฮะ
go one better, possibly.
รถหนึ่งน่าจะหมดนะเขาเปิดน่าจะหมดเด้อสวยครับมาครึ่งแรกครับ
And the referee brings the first half to a close.
หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่า ตึงอยู่นะ
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
ครับ สำหรับฟูบาซ่านะ ไม่ใช่ตัวท็อปอะไรครับเป็น full team ที่แบบ เล่นด้วยใจรักอย่างเงี้ย
Some first half thoughts?
Look, this match promised goals, and it certainly hasn't let us down.
ถือว่าสนุกนะตึงนะครับ
It's been really, really entertaining.
So in they come for the break with nothing to separate them.
ไปครับไปดิ
The score one one.
สเปนสามคนเลยว่ะของ กลางนะ
We're promptly into the second forty-five minutes.
ไปอีกแล้วลาฟินยาไปดิ
He's onside and he's had a shot!
โอ้โห
They've scored!
เกินไปพวกวะไปดิ
Well, it's hardly a great surprise to see him doing something thrilling, and it should send a strength and courage through every one of his teammates from here.
ดึงดึง ดึงคลึงคลึงเข้าครับ โอ้โหแล้วมาเช็ดรองเท้าลา ฟินยา ด้วยฮะ สองหนึ่ง เริ่มเกมแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้แตะบอล
The understanding between those two plays a big part in that, and releasing the run on side
เลยนะครึ่งหลังอะ ได้เขี่ยปุ๊บโดนยิง ปั๊บครับ
Goal scorer for
proved the key Ingredient.
โอเปดี้ครับ โคตรเก่งอ่ะ
Well, this is what we've been waiting for.
ผมว่าเปดี้ในชีวิตจริงนี่คือนิ่งจัด
Could have been dangerous, but it came to nothing.
สวย ได้อย่างนี้สวยทุกลูกนะ
Araujo.
ไปซ้ายพอเดียวบ้า
Rafinha.
เปดี้อีกแล้วโอ้ โหใส่ก้อย
He's going to be disappointed with that.
ใจเย็นอย่าเพิ่งจุกเพื่อน
Vieira.
โอเค
And it's Fernando Torres.
ติดอีกแล้วครับอาราโฮ นี่ก็ติดเขาตลอดครับคนนี้นี่
Messi. Lewandowski.
โอ้โหดีดีดีถ้าหลุดงานงานงอกเมื่อกี้
And it's Fernando Torres.
ไปครับ
Neymar.
โอ้โหจะพลิ้วจะพลิ้ว
Well, the crowd clearly like what they just saw.
ไม่พลิ้วโอเค
Some real no-nonsense defending.
สวยโอ้โหติดอีกแล้วเนี่ย
And that interception was most necessary.
ติดทุกดอก เมสซี่ครับดึงอยู่
Oh, now here's an interesting matchup.
โอเค
And that is as far as they're going to go.
อย่า ประมาทเด้อ สวย
Beckham, and he's found a way past. Now the finish!
มาสองสองครับ
They've scored!
เฟอร์นโดตอเรส
Well, that's something that will make the manager proud because they dug in deep then and they've got their leveler.
มา สองสองอีก หนึ่งรอบฮะตีเสมออีกแล้ว
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
เอาเว้ย เฮ้ยเปดี้อีกแล้วเหรอ ใจเย็นใจเย็นทีเด็ดลูกเขี่ยปะเนี่ย
Quite a thriller this one's become.
ขวาเติม ครับ
Well, this is to be expected, Peter, when you've got two strong teams of fairly equal standing.
เด็ด เฮ้ยเล วันวิ่ง
The outcome should all come down to finishing.
โดชิป และ ชิปและ โอเค
That's an excellent interception.
ไปก่อนเพื่อน
Beckham, a real chance to break.
โอ้โหสวย
And it's played forward.
โอ้โหเร็วกว่าชัดเจน
Now it's Coman. And he's in a really good position here now.
รออะไร อะ
Big chance!
มาครับพลิกนำครับตอเรส
Sticks it away!
อื้อหื อมันเร็วกว่าชัดเจนน่ะ
And the comeback is complete!
แล้วแทงบอลโคตรดีครับ
What about that, Jim Beglin?
เขาพอสว่ะ
Well, it's pretty damning on the part of that defence, Peter, that he was allowed so much time and space.
มา
But I think
เป็นทางกูแล้วกันนะ ครับ
you have to give credit where it's due.
มา ทีนี้ก็เอ็มบัป
And it was a brilliant setup and finish.
เป้อะเอาดิเร็วกว่าตอเรสอะครับ เผื่อได้แบบกระชงกระชากนะแทงหลุดเขาบุกผมแน่นอนนะ สามสองอยู่
We have got changes here from both sides, in fact.
ไปไป ดิ เขาเปลี่ยนใครวะ
Wolverhampton take the lead.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
อืมฟาติเหรอ อันซูฟา ติ
There could be more on the way.
อืมอันเวสด้วยนะครับ ดานิเอลเวส
Defenders on the back foot.
โอ้เดยองด้วย
Fiddles it through.
แต่ผมอะเออเอา เข้าไป
They may end up with some regret with this tactic,
จังหวะง้างก็หมดแล้วครับ ผม
but you have to admire their commitment to goals.
ไม่ทันได้ เปิดบอลไหลออกไปแล้ว เอาสวย โอเคมาครับผม
Mbappe!
สี่สอง
It's a goal!
เอ็มบัปเป้กลายเป็นดีเฉย
And surely now the result's beyond doubt.
ว่ะ เขาประมาทเฉยครับเล่นเล่น แบบรีบอ่ะ
An act of charity gratefully received.
โอ้โหดีเฉยครับจังหวะที่อาโนเปิดไม่ได้
And it didn't take him long. Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored.
ไป สวย มา
I think the manager's claiming an assist here.
เรียบร้อยดิ
Can he finish?
เรียบร้อยครับผมไหลแล้วครับผมห้าสอง
And more and more and more.
มันต้องงี้ครับ มันต้องงี้ แล้ว คือแทงหายแทงหายนะช่วงหลังครับมาเขาพอครับ
And they are cruising away.
Yeah, the right touch in moments like that is key to what follows.
มาแก้เกมครับ โอ้แต่หมุนแบบนี้
All very neat and tidy.
เดี๋ยวรอดูครับว่า โอเคชนะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าถ้าเจอ full team นะขอบคุณครับ